เนี่ยมันต้องใช้ ทุบนะครับผม ปึ๊บโอ้มันเอียง มันไกลจังวะ เดี๋ยวไปขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ขึ้นไม่ได้คุณผู้ชมขึ้นไม่ได้ แม่ เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ขึ้นยากจังวะ ปึ๊บ ไอ้เลื่อยใบเลื่อยนี่ต้องระวังนะครับอู้อย่าพยายามอย่าให้มันกระแทกนะครับ เย้ เลื่อยไปครับผมดี ดีนี่ระวังโดนหัวด้วยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับแบบสมจริง